ໄດ້ເລີຍ ນົກກະໂຕງ.
ເຮັດເນາະ ເຮັດເນາະນາງ.
ດຽວມັນລາມກ່ອນ. ນ້ຳພໍຈະຈັດອອກມາແລ້ວນະ. ເອົາ ກັບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີ FC ທຸກຜູ້ທຸກຄົນນະ. ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆທຸກຄົນເລີຍ. ເຊົ້າມື້ນີ້ກະມາເປີດຄລິບຢູ່ປ່າຫຍ້ານະ ປ່າຫຍ້າ ປ່າຫຍ້າຄວາຍໂອນ ຈັກຫຍ້າບໍ່ມີຈັກນະ ຫຍ້າເພິ່ນເรียກວ່າ ອັນທາງປະເທດໄທເອີ້ນນະ ຂ້ອຍກໍມີຮູ້ນະ ຫຍ້ານີ້ນະ. ໂອ້ ສູງຖ້ວມຫົວເຢັນມື. ມື້ນີ້ກໍມາຫາເລາະ ຫາເລາະ ຫາຍິງນົກຄືເກົ່າ. ຫາໄດ້ໜູພ້ອມນຳມື້ນີ້ນະ ໜູພຸກ. ນີ້ ປ່າຫຍ້ານີ້ ປາໂຕ ທຸກຄົນນະ ພຶກ ເອົາໂງ່ມາຜຸກນະ ໂງ່ກໍມັນກິນມີເຖິງ ມັນສູງກໍລະ. ນີ້ ຫຍ້ານະ ຄ້າຍໆຫຍ້າຫວານ ຫຍ້າຫວານແຕ່ກະປຸນະ ຫຍ້ານີ້ນະ ແຕ່ວ່າມີແມ່ນຫຍ້າຫວານ ສູງ ໂງ່ກິນເທົ່ານັ້ນເລີຍ. ເອົາໂງ່ມາຜຸພີ້ນະ ໂງ່ຜຸນີ້ຕຸ້ຍໂງ່ນະ ກິນຫຍ້ານີ້ນະ. ຫຍ້ານີ້ເປັນເຫຼົ່າເຈົ້າຊົນຕົ້ນເກົ່ານະ ເຈົ້າປະແລ້ວເຂົາເອົາມາຜຸໂງ່ເຊີ. ໂອ້ໂຫເນາະ ສູງຂະໜາດເລີຍ ໂງ່ກິນຂະໜາດເລີຍໂງ່. ເອົາ ໄປທຸກຄົນ ມານີ້ ດຽວຊິພາຫາຄົບຫາກິນຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ກະຫາຄົບຫາກິນນະ ເພາະວ່າມັນຄືງານບຸນເທດສະການ ບຸນຫໍ່ເຂົ້າຮັບບະດິນ ກໍຫາຄົບຫາກິນໄວ້ກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າຈັກຊິໄດ້ເພິ່ນດອກມື້ນີ້ ຍັງມີໄດ້ເພິ່ນເລີຍ. ຫາຄົບຫາກິນກ່ອນ. ໂອ້ พูດໄວ້ຫ້ອງລະໂງ່ນີ້ ຫ້ອງໄວແທ້. ເຮັດເອົາ ກ່ຽວແຂ້ງກ່ຽວຂາ ມຶງລົ້ມກຶ່ງດຶງຫັ້ນ ມຶງຫັ້ນເດີ. ເອົ້າ ເອົ້າ ລົງກໍໄດ້ປາດເທົ່ານັ້ນເລີຍ. ເສືອກະຕ່ອຍ ເສືອກະຕ່ອຍຢູ່ນົກກໍໄດ້. ເສືອກະຕ່ອຍ ມີແຕ່ນົກເສືອກະຕ່ອຍຫຼາຍທຸກຄົນເລີຍ. ມາສວາຍນີ້ແຫຼະ ເຂົາເຫາະກິນອີ່ມມັນໄປໝົດເລີຍທຸກຄົນເລີຍ. ໃສ່ເຂົາໃຫ້ບໍ່ ເຂົາເຫາະ ຈັບເຂົາກ່ອນ ເຂົາຮ້ອງຢູ່ ເຂົາຮ້ອງທຸກຄົນ ເຂົາຮ້ອງຫັນຢູ່. ດຽວຈອບເຂົ້າໄປນີ້ ເຂົາເຫາະກ່ອນ ເຂົາເຫາະນະ ກວກກວກກ່ອນ.
จับจับ เขาใหญ่เลย ควันกุมเลยมิดเสียงเลย โอ้โหยิงมือดิ มิดเสียงเลย ถือเลยเนาะ เขาเลย นี่ทุกคน ยิง มันชูพวกกี้บ่ถือนะ ถืองาไม้พุ่นนะ ยิงโลดเมื่อกี้นะ ถืองาไม้พุ่นก็ห้อง เสียโป๊กโป๊กโป๊กเลย บ่ถือซะโมสิได้ไปเลย โอ้ยยิงกระเหาะกะมีถือทุกคนเลยหาตัวไม้ก่อนมาดิออกมาแล้วทุกคนหายิงกระเหาะกะมีได้ย้ำ ยิงบัดนึงก็ มันรอดนะ แต่มันยิงนี่ตึมนี่เลยก็ บ่เห็นเลยกระเหาะนั่น มันอยู่สูงโพดยิงไก่มีถือ มาหายามเฮียตะจิตก่อน พอได้ปั้นเสานี่ทุกคนเลย หน้าหลังนี่โบราณ โอ้ มันเคยมีเล่นได้ของใหม่นี่เลย หลังนี่ดันเลย มาถือหลังนี่ดันลาอยู่ หลังขี้เป้า นะ โอ้เดี๋ยวขี้เป้าไม่กัดทรายทุกคนเอ้ย นี่ กัดทราย น่าจะนูไปเบิ่งได้ กัดทรายแล้วนี่ ที่ได้เนาะ นี่หลังนี่เรียบร้อยทุกคนเลย ถือเลย นี่มันกระจอน ถือเลยนะ รันนะมันเป็นยังไงกับมันรันนะมันต้องเย่งอันนี้นะต้องเย่งอันนี้คือถือ เอาก่อนหมันแล้วทุกคนเลย กระจอนตัวนึงนะ เรียบร้อย มันแล้วทุกคนเลยกระจอน ถือกระจอนนั่นตัวนึงได้ตัวนึงเลย ปั้นเสาเลยมัน เอาแค่จิตก่อน ไอ้ตัวหนึ่งในมกเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเอาไปมกกิน ไปอย่ามีหลังต่อไปแบบนี้ นี่ก็บ่ถือนะ หลังต่อไปก่อน ถือเล่นให้ในแม่จักโต จิตแผดใหม่อีก เคยยามลายเธอนะแถวนี้ เคยถือหนูมาก่อน โกกระบกมันถือมันถือเล่นมันง่ายนึง ลูดแต่จิตมือแต่จิตเอ็ดลูดมือนะ เมื่อกี้นี่เห็นกระเหาะคนในตัวตามไปเลยเมื่อกี้นี่ ไว้ลักกระเหาะมันฉอยแล้ว กระน้ำทึนอยู่ นี่ ล้างนี่กับบ่ถือนะ ยามกูล้างกับบ่ถือ ล้างนี่ก็ ลูด อันนี้ ล้างมีท่าน ลูดไปแล้ว หนึ่งแต้ม เชือกขาดไปจาก มันกัดสาย หากัดโมง ลูดเนาะ ไปมานี่ทุกคนเลยเอาหาปั้นข้าวเช้าก่อน หาให้ครบกินก่อน ถือว่ามันนี่กะ นกทุกคน เห็นนกเลย นกไงนกไง มาแล้วทุกคนมาแล้ว ยิงนกเมื่อกี้นี่ ถือเลยถือเลย เรียบร้อยนะอาจจะนกปะพี่ฮู ตกปุ๊ลงมาอย่างดังปุ๊นะเมื่อกี้นี่มันเจอมาอยู่ นกหลายตัวอยู่นี่ แล้วนกอีกแล้วนะเบิ่งก่อน โอ้มีกระเหาะมีทื่อ มาได้นกบ้า นี่จบ จองโตตัวนึงบินไป โอ้ถือเฉยเลย นกเลย นกเลยมั้ง โอ้จะนกไปพูมันไงนึง ไงตัวคนเลยนกไปแล้ว แน่ได้เลย ทุกคนได้เลย นกกระโตง นกกระโตงทุกคนเลย โอ้หมุนมาเลย หางยาวนั่นเลย นกกระโตง นกกระโตงเขียว หางมันยาวนั่นนี่ เฮ้ยเดี๋ยวยิงอีตัวใหม่ตัวนี้เลยละ หลายตัวนกนี่นะเดี๋ยวเอาตัวใหม่ก่อน ได้แต้มหนึ่งเลย ไป เห็นหมูมันอยู่บินมาอยู่ยิง นกก็ยิงเลยตัวหนึ่งนะ กับกระจรที่เหี้ยตาจิตตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปหาให้เขาไปกินก่อนเอาไปมกกินมันนี่ มกที่บนตอกมันหอมนะ ตอนนี้มกกระลามก็ได้หาไม้มาลามก่อน ลามไปกิน มาหาหมูมันบ่เห็นนะบินไปแล้ว มันลักสวยแล้วไป มาหากินข้าวกินน้ำก่อนตอนนี้ก็น่าจะ9:30แล้วละ แต่จิตไทยกินข้าวแล้วบัดนี้ เอาไปก่อน เอามาเทงแล้วบัดนี้ก็ แต่จิต กินข้าวแล้วบ่ ฮะ
กินละ
กินข้าวไปเลย
ชมละกินปลาละ
พอได้กินแล้ว
กินละ
ไม่โทษมาชิด
มีช่องโตตอนเช้านี่
ก็น้อยเลย
ลามกันที่เลย ลามกินเสียบลามกินนะ เดี๋ยวตัดมากระสะมาลามก่อน
นกแกงแคทน้อยนั่น แคทน้อยนั่นนี่นกแกงแคทน้อยนั่น
หรือใหญ่ๆกว่านี้เนาะ
นี่ก็นี่ก็มี
ดังไฟก็ทุกคนมานี่ ลงมาจีนกก่อน ยิงกระหอกกับบิได้ยามโอ้มาจีนกกินเลยมัน กินบ่แต่จิตลามนกกินบ่ กินบ่
กิน
ไปลามนกแซ่บๆเลยชูแต่จิตกินนะมันนี่นะ ลามนกมันนั่น
เคยกินสลัดนกยังเคยกินนะ
เคยกินบ่
ยัง
เดี๋ยวลามไปไฟลุกก่อน
เป็นแม่กันนี่นี่ลำ
ขี่นกก็ทุกคนเลย ขี่นกลามมันนี่ เดี๋ยวมาล้างกันทุกคนเลยกี่แล้วแล้วบัดนี้ ล้างก็จะได้ผัก ลามกินได้มันนี่ ยังพระนะยังอาจารย์ สามมื้อแล้วไม่ยามถือเล่นไม่อยาก แล้วมันนี่ล้างแล้วเราไปพักทุกคนเลย พักก่อนไปพักแล้วก็ ลามไปเจ็บๆมานี่นะ
ได้โหห้องนั้นโหได้สามโห เงินยอมเฮ้อปั๊บ หน้าก็ยอม เพิ่มยอมด่า เขายอมผมตรงยอมหน้า แต่มียารับมาบอกนี่เลย อย่าหาให้โลด เงินเลย นั่น มึงไปไม่บายโหได้เหรอ ขนาดเลยแค่คิดว่า เฮ้ย โอ้ยมีแค่จะละเลย
ปรุงเครื่องก่อนก่อนนะ ถ้าปรุงตะไคร้ข่าจะก่อนปรุงเครื่องข้างในได้ เจอพริกก่อน นี่แก้ข้าวนี่ ตะไคร้ ใบตู แก้ข้าวนะ
แม่นอันนี้นะ ไปแล้วนี่
เดี๋ยวมันลามก่อน ลามซื้อไม้นะไม้ก็ตัดมาเรียบร้อยนี่ ทำมันก็จะ เต็มยัก เต็มกระบังยักกระบังน้อยไปยัก โอ้มันน้อยพอสมควรเลยกระบังนี่ เต็มพอดีด้วยนี่ ไปบัดนี้ มาค้างก่อน โอ้ ตะจิตเลย แซ่บได้ตะจิตมันนี่ ค้างก่อน เต็มเลย เต็มพอดี เต็มไม่กระบังนี่เลยนะ เห็ดเป็นบังขลามเลยนี่ ทางไฟคือลุกๆก่อน ประมาณชั่วโมงนึงได้กินแล้วนี่ คนเลย นี่ ดังไฟขึ้นเลยก็ เราจะไม้มันหอม ลามจะไม้นะ หอมแซ่บ กว่าไอ้แกงกินนี่ สุดยอดเลย น้ำพอจะจัดออกมาแล้วนะ จะว่าไหม้ก่อนมีจ้ะ กระบังมันน้อยก็ละ ตะจิต กระบังมันน้อยพอละ เจ้าไฟไหม้ก่อนมีจ้ะ หอมจะตรวจละ มันจะเลาะ บีบมันยุ่งมันย้อยละ โอ้ เจ้าไหม้พอตะจิต ไหม้พอบีจัก นี่ทุกคน พอดูอกแล้วนะ หอมมาเลย กระบังมันน้อยพอละ กระบังน้อยมันเต็มนะ จนเตะหมดเลยนะ เดี๋ยวหอมเลย ตะจิต หอมเลย ตะจิตเลย ตะจิต หอมจอดรถ โอ้ หอมนะ คือชุกแล้วทุกคนนะแบบนี้ เบิ่ง หอมตรวจ แม่นไหม้มาแล้วตะจิต <laughs> เบิ่ง เบิ่งข้างในมันก่อน ข้างนอกจะไหม้ขนาดเลย เอาไข่มันก่อนไหม ไปเปิดมึงว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ เปิดแบบช้าๆ นี่แกะก่อน ต้องเอาผ้าแหละทุกคนเลย ที่เอาไม่ได้มันแน่นนะ มันน้อยก็ละ ตัว หอมขนาดเลยทุกคนเลย หอมโตดเลย ตัว นี่ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ทุกคนเลย หอมตอดเลย
นี่ลำต้นนะเนาะ น้อยกับ
เชื่อหูมันนะ
โอ้ ตัวเฮ็ดนี่ หกมันก็ยอดเลย
นี่ก็เบิ่งต้นได้
ฮ้อนแห้ง ฮ้อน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  มันมีน้ำเลยน้ำมันเทออกมาละ
เบิ้งนะ
นี่
โอ้ยนะ
ไม่แล้วไม่แต่ทางนอกทางในไม่ได้ไหม้เลยคนเลยนี่แซ่บอยู่
นั่งได้จะพูดเลย
ลามนกลามแม่มกมกแห้ง เฮ้ยเจ้าเฮ้ย แซ่บไหม มันหอม มันไม่มีน้ำ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ
มัน ไม่มีน้ำอ่ะ
กินข้าวเช้ามันเดี๋ยว
มันแห้ง แห้งพวก
มันบิดเป็นน้ำเพิ่นเป็นน้ำแน่นอน หอม
ไม้มันน้อยแล้วไม่ลามน้อย
เออหอมใช่เหรอนั่นนะ
ปีครับ ร้อยทั้งตัว กูจะแป้งคุดกันมั้ยนะ ยุ่งหลายยำ เฮ็ดตี ให้ผู้สบาย ได้ไปได้ โอ้
บึ้งเป็นสบายครับ
ถูกได้ เหยียบที่ เห็นอยู่หูเบื้องปีนี้ หูเบื้องเห็นบอก ชื่อไว้
คุยตูนไม่เห็นเดี๋ยวนี้น้อง อยู่เฮียมอยู่เห็นมัน
หมดละ
หมดละรับนะ
เอา
มานี่เอาเถอะต้นตะลาวนี่
ปีนั้นได้ห้าโต แคบนะตูน
รับไว้เขิงแบบนั้นล่ะ
ยังเห็นกูไม่เชื่อครับได้โลด
หนูฮุกมีรับมันรักหนูฮุก
รักนะ
มันพูดถึงว่า ลูกว่านี่แม่ใหญ่มันไม่ได้ทุกนี่ โตเห็นอยู่หายกล้าวนะ
ทาง เออ
ไม่ได้เลยโลด โนดเด้อยอมยาม
ทางมันเป็นโคตรเอาแต่เราได้ น้องยักษ์เขาคุดเลย เอาเลยคนฮึบมา หามองฮะ บักจอโพดบักโกย